ค่ะพบกับ channel Nonny.com อีกแล้วนะคะ ก็ วันนี้นะคะ <laughs> เราจะมารีวิวเป็น วันนี้เราจะมาแพ็คพัสดุกันนะคะ โอเคค่ะ พัสดุแรกนะคะ นี่นะคะ เป็น พัสดุ เป็นพัสดุมาม่าเกาหลีกับ กระดาษโน้ตนะคะ พัสดุที่สอง เป็นของคนนี้นะคะ เป็นพัสดุสกุชี่นะคะ เป็น มังกะลองหมี ไม่แท้แล้วก็เป็นโดนัทละคูมันแล้วก็ฟูจิจูจูจังนะคะ ส่วน นี่นะคะ เป็นแมวสีมิ้นท์นะคะ ตอนนี้แมวหมดแล้วนะ ปิดเทอมค่ะ ทาเล็บโอ ค่ะ ก็ เดี๋ยวไปส่งของให้พรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ subscribe ลืมบอกไป EMS ทุกซองนะคะทำไมคนถึงชอบส่ง EMS อุ้ย ไปแล้วค่ะ